โอ้ยวันนี้สวยจังเลย
โอ้ย ขอบคุณค่ะพ่อ
สวยทุกวัน
เหมือนไม่ได้เจอกันเลย
เพิ่งจะเจอ
อ๋อเหรอเพิ่งเพิ่งได้เจอเลยใช่ไหม
ถ่ายเรื่องเดียวกันอยู่ครับ
อ๋อ
โอเค
วันเกิดชอบไปที่ไหนมีคนถามมาทั้งพี่ไบรท์พี่วินเลย
วันเกิดชอบไปที่ไหน
ชอบไปที่ไหน
จริง ๆ ผมอยู่บ้าน วันเกิดวันเกิดผมจะชอบอยู่บ้านแบบว่าเรียกเพื่อนๆมาแล้วก็อยู่กับครอบครัวอาจจะเป็นแบบปาร์ตี้หมูกระทะเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ชอบไปที่ไหน
ชอบไปที่ไหน
จริง ๆ ผมอยู่บ้าน วันเกิดวันเกิดผมจะชอบอยู่บ้านแบบว่าเรียกเพื่อนๆมาแล้วก็อยู่กับครอบครัว อาจจะเป็นแบบปาร์ตี้หมูกระทะเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
หรองั้นก็
ใช่
งั้นไปหาที่บ้านได้ไหม
เป็นเพื่อนมาล่ะเป็นเพื่อนมาล่ะ
อ่า
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยชอบชงมาให้อะ
เออ
เป็นเพื่อนมาล่ะ
อ่า
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยชอบส่งมาให้อะ
เออเสียดายไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ย
เอาเป็นเพื่อนร่วมงาน
อ่า
ยังโอเค
น้องวินล่ะน้องวินน้องวิน
โอเค
วันเกิดนะทำบุญครับ จะต้องมีทำบุญประจำวันเกิดทุกปี
ไปวัด
จริงเหรอ
ใช่ไปวัด
ไปวัด
ไปวัดอ๋อถ้าเราไม่
เกิดนะทำบุญครับ จะต้องมีทำบุญประจำวันเกิดทุกปี
ไปวัด
ใช่ไปวัด
ไปวัด
อืม
ไปวัดโอ้ยตายละ
มีที่ที่ที่ผ่านมาแบบเออมีทำบุญอะไรยังไงบ้างที่เคยไปทำมา
ล่าสุดนี้ก็เพิ่งถือโอกาสได้ไป
อ๋อ
ไปไหนนะครับ
เออ
ยัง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 
นั่นแหละเออไปมาเหมือนกัน
ก็เอา
ใช่ใช่ใช่
เออไม่ใช่สิ
ส่งโทรจิตกันเรียบร้อยแล้ว
ไปทำบุญ
ไปหล่อพามาไปหล่อพามาครับ
โอ้ยจริงเหรอถึงว่าหล่อเชียว
ถึงว่าหล่อเชียว
ให้ทั้งสองคนอวยพรลาซาด้าใน
โอ้ได้ครับ
การครบรอบ สิบ ปีครับผมเชิญใครก่อนได้เลย
อ่ะพี่ใบก่อนเลย
อวยพรแบบคู่ไหมล่ะ
โอเค
คนละหนึ่งพยางค์
อ่าลองดูลองดู
ขอ
ให้
ลา
ซา
ด้า
อยู่
กับ
คน
ไป
ไทยอะ
เอาไทยครับคน
คนไทย
ไปนานๆนะครับ
จืดเลย
มาเป็นคู่ก็ต้องอวยพรเป็นคู่นะคะ ขอบคุณไบร์ทวินของเราด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เจนนี่ครับขอบคุณพี่เจนนี่